สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง LisaWay ครับก่อนอื่นก็ขอทักทายแฟนๆของตลิสของเรากันก่อนนะครับ วันนี้ครับผมพอดีเลื่อน Facebook ไปเจอครับเพจหนึ่งแล้วเหมือนเขายิง ad มาโดนนะครับเพราะว่าเราก็เสพลิซ่าเยอะเนาะมันก็จะมี ad ที่เกี่ยวกับลิซ่าโผล่มาบ้างนะครับพอดีผมไปเจอกับเพจหนึ่งครับพอดีเขาเด้งขึ้นมาหน้าฟีดนะครับเพจเขาก็ชื่อว่า Pay It Forward นะครับผมก็เลยเข้ามาดูว่าไอ้ Pay It Forward เนี่ยมันคืออะไรนะครับเขาบอกว่าของเขาเนี่ยเป็นเพจที่มีการประมูลนะครับผลงานศิลปะหรือว่าของรักจากศิลปินดาราคนดังทั่วๆโลกเลยนะครับโดยโครงการของเขาเนี่ยเขาบอกว่าอยู่ในคอนเซปต์ Share and Care Action นะครับก็คือปันความห่วงใยก้าวไปด้วยกันนะครับผมก็เลยเข้ามาดูว่าเขาประมูลอะไรของลิซ่านะครับซึ่งเขาบอกว่ารายได้จากการประมูลเนี่ยจะนำไปสมทบทุนแล้วก็สนับสนุนการดำเนินงานของโรงพยาบาลสนามแสงแห่งใจและโครงการศูนย์รวมปันสุขชุมชนอิ่มท้องร้านอาหารอิ่มใจอะไรประมาณนี้นะครับผมก็เข้ามาดูครับว่ามีหลายๆอย่างที่เขาลงประมูลครับจนมาสะดุดอยู่กับของ1ชิ้นครับเป็นชิ้นที่เขายิง ad มาโดนผมนี่แหละ โดยสิ่งของชิ้นนั้นก็คือรูปของลิซ่านั่นเองครับเขาลงไว้ว่าเป็น Hand Sign Lisa Portrait นะครับเป็นภาพถ่ายพร้อมลายเซ็นแท้จากลิซ่าและลิสามโนบาลนะครับนักร้องชาวไทยหนึ่งในสมาชิกวง Blackpink Girl Group ที่มาแรงระดับโลกนะครับโดยราคาที่เขาเปิดเอาไว้เนี่ยอยู่ที่ 55,555 บาทนะครับแต่จากที่ผมดูข้อมูลแล้วนะครับเขาลงไว้ว่าการประมูลช่วง Pre-bid 2-4 ตุลาคมแปลว่าการประมูลเนี่ยน่าจะปิดไปแล้วนะครับแล้วก็มีการประมูลหลัง Pre-bid กับ Flash Donate นะครับซึ่ง Flash Donate จะเป็น 11-17 ตุลาคมนะครับแต่คิดว่าน่าจะไม่เกี่ยวกับรูปนี้แล้วเพราะว่ารูปนี้เนี่ยน่าจะจบไปตั้งแต่วันที่ 4 แล้วนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าก็มีคนใส่ราคามาที่ 60,000 บาทนะครับก็แหมอิจฉาพ่อหนุ่มคนนี้จริงๆนะครับได้ไปในราคา 60,000 บาทนะครับเป็นรูปพร้อมลายเซ็นของลิซ่าเลยเนาะก็ต้องบอกครับว่าลิซ่าเนี่ยเป็นคนที่มีคนรักมากมายนะครับเขาถึงหยิบยกเอาของชิ้นนี้มาประมูลนะครับผมเชื่ออย่างนั้นเลยเพราะว่าเป็นของชิ้นที่ราคาเปิดมาก็ค่อนข้างสูงนะครับส่วนคนที่บิดก็มีคนบิดแน่นอนครับแบบนี้มีคนชนะได้ไปแล้วมันทำให้เห็นเลยครับว่าลิซ่าเนี่ยเป็นคนที่มีคนรักเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็ขอให้เป็นอะไรที่เกี่ยวกับลิซ่าเถอะอย่างเป็นรูปมาพร้อมลายเซ็นแท้ๆแบบนี้เนี่ยมันยิ่งเป็นของที่มีคุณค่านะครับจริงๆมันเป็นคุณค่าที่แทบจะประเมินด้วยตัวเงินไม่ได้เลยนะครับถ้าพูดถึงคุณค่าทางจิตใจเนี่ยโอ้โหมันล้านเปอร์เซ็นต์เลยครับเชื่อว่าแฟนของลิซ่าหลายๆคนเนี่ยใครก็ตามแต่ก็อยากครอบครองนะครับรูปที่มีลายเซ็นเนาะเหมือนกับช่วงที่ photobook ออกมาเนี่ยใครก็อยากจะได้เล่มพิเศษที่มีลายเซ็นถูกต้องไหมครับเพราะว่ามันเป็นอะไรที่แบบดีต่อใจแฟนๆจริงๆนะครับการที่มีของสักชิ้นที่เก็บเอาไว้โดยที่ มีลายเซ็นของศิลปินที่เรารักเนี่ยมันเป็นอะไรที่รู้สึกปลาบปลื้มแล้วครับ อารมณ์มันคงคล้ายๆกับคนที่มีเสื้อวงดนตรีแล้วก็มีลายเซ็นของนักร้องอะไรแบบนั้นนะครับ ก็ถือว่าเขาก็เป็นโครงการที่ดีเหมือนกันนะครับ แล้วก็ฉลาดที่จะทำตรงนี้ด้วยในการเลือกรูปลิซ่ามาประมูลนะครับ เพราะว่าแค่ราคาเปิดเนี่ยก็สูงแล้ว แล้วก็มีคน bid อีกแน่ๆ เพราะว่าลิซ่าเป็นที่รักอยู่แล้วนะครับ แต่รายได้ที่เขาได้มาเขาก็เอาไปช่วยเหลือผู้คนนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ดีเหมือนกันนะครับ ก็ได้ผลบุญกันไปครับ รวมถึงคนที่ได้รูปลิซ่าก็ได้ความสุขทางใจกันไปเต็มๆ ดูสิครับขนาดน้องอยู่เฉยๆนะครับยังเป็นสะพานบุญไปได้อีกครับโอ้เป็นเรื่องที่ดีจริงๆนะครับ ช่วงนี้ก็ขอให้น้องมีความสุขมากๆนะครับ ก็รอดูงานกับเซรีนเนาะยาวๆไปอ่ะวันนี้ผมไปก่อนครับ เดี๋ยวเจอในส่วนของคลิปถัดไป สวัสดีครับ